มึงบังกู ไปไปค่ะไปไป ไป วันนี้ไม่ต้องตกใจ มาขาย ขนตาปลอม House of Eye นี่ดูขนตามุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้ง
Gentlemen, welcome to the classroom.
นะ ใครสนใจสั่งกันได้นะจ๊ะ
Together.
อยากสวยมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งไปได้แบบสวยเปรี้ยวเยี่ยวราดอะหรือว่าจะอยากแบ๊วแบ๊วก็สวยได้
Yeah.
Yeah.
What about you?
อย่าลืมนะขนตาปลอม House of Eye ใครสนใจติดต่อคุณหญิงได้ พอละพอละ